สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Infinite คนระลึกชาติ เคยไหมที่คุณสามารถมีทักษะหรือความสามารถพิเศษบางอย่าง ทั้งๆที่ไม่เคยมีใครสอน หรือเพิ่งเคยทำสิ่งนั้นเป็นครั้งแรก ซึ่งนั่นมันอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่ออดีตชาติคุณก็เคยมีทักษะหรือทำสิ่งนั้นมาก่อนแล้ว เพียงแต่ว่าตัวของคุณเองอาจจะยังแค่ไม่รู้ตัว เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่เรื่องราวของ Infinite กลุ่มผู้ที่มีทักษะพิเศษที่สามารถระลึกชาติได้ โดยพวกเขานั้นก็ได้ถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มเพื่อแย่งชิงอำนาจกัน ฝ่ายหนึ่งเรียกตัวเองว่าผู้เชื่อ พวกเขาพยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อปกป้องมวลมนุษยชาติ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งคือพวกผู้ทำลายล้าง ผู้ที่เห็นอำนาจที่เกิดขึ้นกับตัวของพวกเขานั้น มันก็เป็นเพียงแค่คำสาปแช่ง ซึ่งทั้งสองฝ่ายนี้ต่างก็มีเทคโนโลยีของตน เพื่อพยายามปกป้อง หรือทำลายล้าง ซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่ามานั้น มันก็เป็นเพียงความฝันของชายที่ชื่อว่าอีวาน ซึ่งเขานั้นก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งในทุกๆวันที่เขาตื่นขึ้นมา เขาก็คิดเสมอว่าสิ่งที่เขาฝันหรือเห็นทั้งหมดนี้ มันก็เกิดจากโรคจิตเวชที่เขาเป็น หรือไม่เขาก็คงหลอนไปเอง ซึ่งประวัติของพระเอกในอดีตนั้น มันก็ไม่ได้ขาวสะอาดนัก เพราะเมื่อหกปีที่แล้ว เขาก็เคยหลอนจนเผลอไปทำร้ายคนด้วยมือเปล่า และเหตุการณ์นี้จึงทำให้เขาถูกส่งตัวไปสถานบำบัดจิต และด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้พระเอกไม่ว่าเขาจะไปสมัครหรือจะพากงานที่ไหน มันก็ไม่เคยมีใครรับเขาทำงาน ในเมื่อเขาต้องการเงินเพื่อมาจ่ายค่าที่พัก ไหนจะเอาเงินมาซื้อข้าวกิน พระเอกจึงรีบกลับมาที่บ้าน พร้อมกับทำการหลอมเหล็กเพื่อตีดาบซามูไร ซึ่งตัวเขานั้นก็มีทักษะการตีดาบนี้ ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทั้งๆที่ตัวเขานั้นก็ไม่เคยฝึก หรือไม่เคยมีใครสอนเขามาก่อน และหลังที่เขาตีดาบเล่มนี้เสร็จแล้ว เขาก็รีบนำมันไปขายให้กับพ่อค้ายาคนหนึ่งที่ชื่อว่ารอนนี่ เพื่อทำการแลกกับยาโคซาปีน เพื่อทำให้ตัวเขานั้นสามารถหลับได้ในแต่ละวัน แต่พระเอกเขาก็ไม่ได้มีแค่ทักษะการตีดาบตั้งแต่เกิดเท่านั้น แต่เขายังมีทักษะความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของลูกกระสุนปืน หรืออาวุธประเภทต่างๆ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานั้น มันก็ล้วนแต่อยู่ในหัวของเขา ทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งหลังจากที่รอนนี่ได้ดาบซามูไรเล่มนี้ไป และด้วยความห้าวเป้งของพ่อค้ายาคนนี้ เขาจึงคิดที่จะใช้มัน ฟันไปที่แขนของเด็กเอ็น จึงทำให้พระเอกเขาไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจเข้าไปช่วยพร้อมกับรีบชิ่งหยิบยาหนีออกไปจากแก๊งนี้ทันทีแต่ทว่าหลังจากที่หนีออกมาได้จู่ๆเขาก็เกิดเห็นภาพหลอนในหัวซึ่งมันก็เป็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังจะร่วงตกมาจากหน้าผาสูงในขณะที่กำลังปีนเขา และในที่สุดพระเอกก็วูบหมดสติพร้อมกับร่วงหล่นไปกระแทกกับหลังคารถบริเวณแถวนั้นจนทำให้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกตำรวจจับได้ในที่สุดภาพก็ตัดไปที่ฝ่าย Infinite ฝ่ายดีพอพวกเขาเห็นดาบทำมือตั้งแต่สมัยยุคเอโดะ ซึ่งช่างตีดาบฝีมือดีแบบนี้มันก็คงไม่หลงเหลืออยู่แล้วในโลกยุคไฮเทคแบบนี้จึงทำให้พวกเขาต่างก็พุ่งเป้าไปที่พระเอกว่าชายคนนี้นี่แหละอาจจะเป็นเทรดเวย์หนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของพวกเขาที่กลับชาติมาเกิดซึ่งหลังที่พระเอกถูกจับตัวมาสอบสวนจู่ๆชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาและเท่านั้นยังไม่พอเขาก็ยังพูดถามกับพระเอกเกี่ยวกับความทรงจำในอดีตและหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆหยิบสิ่งของของพระเอกเอามาวางบนโต๊ะให้กับพระเอกดูทีละชิ้นทีละชิ้น แต่ทว่าทุกอย่างที่เขาพูดบอกมานั้นพระเอกก็จำไม่ได้เลยและเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นในสิ่งที่ชายคนนี้พูดและในขณะที่ชายคนนี้กำลังจะพยายามฟื้นความจำให้พระเอกอยู่นั้น จู่ๆมันก็มีรถคันหนึ่งขับพุ่งชนกำแพงเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับช่วยพระเอกหนีออกไปจากที่คุมขังแห่งนี้ แต่ทว่าพวกเขากลับถูกบัตเฮิร์สชายที่พยายามเค้นหาความจริงกับพระเอกขับรถไล่ล่าเขาก็พุ่งชนทุกอย่างที่ขวางหน้าจนสถานีตำรวจแห่งนี้มันก็แหลกไม่เป็นชิ้นดีพอขับออกมาที่ด้านนอกนอร่าเธอก็ใช้โหมดพิเศษในรถทำการสลับพวงมาลัยกับพระเอกขับแหมช็อตนี้อย่างเท่ ซึ่งการขับรถมันก็เป็นอีกหนึ่งทักษะของพระเอกและหลังที่นอร่าทำการยิงระเบิดถล่มถนนเส้นนี้จนแหลกกระจุยในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของบาร์ธเฮิร์สออกมาได้สำเร็จและหลังจากนั้นนอร่าเธอก็พูดบอกกับพระเอกผู้ชายคนที่ตามไล่ล่าคุณนั้นก่อนหน้านี้พวกคุณทั้งคู่ก็เคยเป็นคู่ซี้กันมาก่อนและเธอก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทั้งหมดนั้นที่คุณเห็นภาพในหัวถึงสถานที่หรือบุคคล นั่นมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตชาติของคุณ และถ้าหากคุณอยากรู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดมันจริงไหมคุณก็ต้องไปกับฉันที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งหลังที่ขึ้นเครื่องมาแล้วนอร่าเธอก็พูดบอกกับพระเอกว่าพวกเรานั้นก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Infinite และยังมีอีกมากกว่าห้าร้อยวิญญาณที่เหมือนกับคุณในโลกใบนี้ที่พวกเขาต่างก็สามารถจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตชาติได้ซึ่งทางด้านบาร์ธเฮิร์สเพื่อนซี้ของคุณนั้นตอนนี้เขาก็อยู่ในฝ่ายทำลายล้างที่ต้องการให้โลกนี้จบสิ้นลงซึ่งหลังที่ทั้งคู่มาถึงสถานที่ที่เรียกว่าฮับ ซึ่งมันก็เป็นสถานที่ลับของ Infinite ฝ่ายดีนอร่าเธอจึงพาพระเอกเดินสำรวจดูรอบๆทั้งการฝึกซ้อมการต่อสู้ทั้งห้องพักเก่าของเทรดเวย์ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้เจอกับการิกนักวิทยาศาสตร์สมองใส ที่ชาตินี้เธอกลับต้องมาเกิดในร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ การิกเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าห้องที่คุณอยู่ในตอนนี้นั้นมันเรียกว่า sandbox ซึ่งพอทุกคนเห็นพระเอกทุกคนต่างก็ดีใจที่ได้พบเจอกับเทรดเวย์คนสำคัญของที่นี่ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวของพระเอกเองยังไม่สามารถจดจำเรื่องราวในอดีตชาติได้ซึ่งทางด้านการิกเธอก็ไม่รอช้ารีบทำการโชว์อะไรบางอย่างให้กับพระเอกดูว่าในทุกๆชาตินั้น บาร์ตเฮิร์สกับเทดเวย์พวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นเพื่อนสนิทกันทั้งเวลาสันติภาพหรือสงครามในทุกๆประวัติศาสตร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์พวกเขาทั้งคู่ต่างก็อยู่ในทุกๆสถานที่ และหลังจากเวลาผ่านมาสามร้อยปี ในที่สุดบาร์ตเฮิร์สเขาก็หมดศรัทธาและทำการล้มล้างการเกิดใหม่นี้ซึ่งมันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่พวกเราทั้งสองกลุ่มก็กำลังออกตามหาซึ่งนั่นมันก็คือ ดี เอ็กซ์ และมันก็ออกแบบมาเพื่อทำการฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่บนโลกถ้าโลกใบนี้แตกสลายหายไป มันก็จะไม่มีการกลับชาติมาเกิดใหม่อีกทั้งผู้คนต้นไม้หรือสัตว์นานาชนิด ซึ่งอดีตชาติที่แล้วเทรดเวย์เขาก็ได้บุกเข้าไปในห้องทดลองของบาร์ตเฮิร์สพร้อมกับทำการขโมย ดี เอ็กซ์ ออกมาและเทรดเวย์เขาก็ได้ฆ่ากำจัดทุกคนที่เป็นผู้คิดค้นและสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจึงทำให้หลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาใหม่ได้อีกความลับทุกอย่างมันก็เลยตายไปพร้อมกับ ดี เอ็กซ์ และก็คุณ และสิ่งนี้มันก็คือเหตุผลที่บาร์ตเฮิร์สเขาออกตามไล่ล่าคุณซึ่งหลังจากนั้นการิกเธอก็เลยพาพระเอกไปดูสถานที่ที่ทำการเก็บร่างที่ตายไปแล้วของพวก Infinite ซึ่งพวกเขาก็จะทำการแช่ร่างของผู้คนสำคัญเอาไว้ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงร่างของเทสเวย์ในชาติที่แล้วด้วยเช่นกันซึ่งความรู้และความสามารถของเทสเวย์นั้นมันก็น่าทึ่งและเหนือจินตนาการเพราะเขาก็ได้เก็บสะสมและรวบรวมทักษะต่างๆที่เขาเคยเป็นมาตลอดสามร้อยปีที่ผ่านมาและหลังจากการที่สนทนาในครั้งนี้จบลงมันก็ถึงขั้นตอนในการรื้อฟื้นทักษะและความจำที่อยู่ในหัวของพระเอกซึ่งเพียงเวลาไม่กี่วันทักษะการต่อสู้ในอดีตของเขานั้นมันก็ค่อยๆเริ่มกลับมาหลังจากนั้นโควิดชายที่เก่งกาจในเรื่องต่อสู้เขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่าการที่คุณยังสามารถจดจำเรื่องราวในอดีตชาติได้นั่นก็เป็นเพราะว่าในหัวของคุณเองมันก็มีชิปดิจิตอลฝังอยู่ซึ่งมันจะทำการดึงจิตวิญญาณและสติสัมปชัญญะของคุณในทุกๆชาติกลับคืนมาถึงแม้ว่าร่างกายของคุณในชาติที่แล้วมันจะตายไปแล้วก็ตามซึ่งตอนนี้ทุกคนต่างก็พยายามช่วยกันรื้อฟื้นความจำของพระเอกเพราะชาติที่แล้วหลังที่เขาสามารถขโมย ดี เอ็กซ์ ออกมาได้เขาก็เป็นเพียงคนเดียวที่รู้ที่ซ่อนของ ดี เอ็กซ์ ว่าตัวเขานั้นก็ไปเก็บซ่อนมันเอาไว้ที่ไหน และในขณะเดียวกันนั่นเอง หลังที่บาร์ตเฮิร์สกับ Infinite ฝ่ายต่อต้าน พอพวกเขารู้ว่าพระเอกนั้นแอบมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ hub เขาก็เลยส่งทีมเข้ามาจัดการ พร้อมกับทำการจับการิกกับพวกทีมนักวิจัยเป็นตัวประกัน แต่ทว่าทางด้านนอร่ากับโควิสและก็เทส พวกเขาทั้งสามคนก็กำลังพาพระเอกนั้นไปทำการปลดล็อกความจำที่อยู่ในหัวของเขากับช่างฝีมือคนหนึ่ง ที่ตัวเขานั้นก็หลบซ่อนตัวอยู่ในคาสิโน และหลังจากที่ช่างฝีมือคนนี้จับพระเอกใส่เข้าไปในเครื่องแคปซูลที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อทำการปลดล็อกความจำที่อยู่ในหัวของเขา แต่นั่นมันก็ต้องแลกมาด้วยชีวิต เพราะการกระตุ้นให้พระเอกกลับมาจดจำเรื่องราวในอดีตได้อีกครั้ง นั่นก็คือการทำให้เขาจมน้ำซึ่งช่วงเวลาก่อนตายนี้ ความจำที่อยู่ในสมองมันก็จะฟื้นฟูและถูกปลดล็อก แต่ทว่าพอนอร่าเธอเห็นว่าชีพจรของพระเอกนั้นหยุดเต้น ทุกคนจึงรีบพาเขาออกมาจากแคปซูล พร้อมกับช่วยทำการปั๊มหัวใจกับเขา และในที่สุดพระเอกเขาก็ฟื้นตื่นขึ้นมา แถมตอนนี้ตัวเขานั้นก็รู้แล้ว ว่าตัวเขาเองก็เอา ดี เอ็กซ์ ซ่อนเก็บเอาไว้ที่ไหน เขาก็เลยพูดบอกกับนอร่าไป ว่าก่อนที่เทสเวย์จะตาย เขาก็ได้เก็บซ่อน ดี เอ็กซ์ เอาไว้ในร่างกายของเขา แต่ทว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ทางด้านบาร์ตเฮิร์สที่เขาก็แอบส่งคนเข้ามาติดเครื่องดักฟังเอาไว้ที่ด้านในห้องแห่งนี้ ข้อมูลทั้งหมดนี้เขาก็รู้ด้วยเช่นกัน จึงทำให้เขานั้นรีบส่งทีมต่อต้านเข้ามา เพื่อหวังจะจับตัวพระเอกพร้อมกับปิดจ็อบทุกคน และในขณะที่ช่างฝีมือกำลังจะพาทุกคนลงไปที่ safe house ของเขา พวกต่อต้านพวกนี้มันก็ใช้ปืนยิงเข้ามาที่ด้านใน จนทำให้พระเอกนั้นได้รับบาดเจ็บ พอเห็นแบบนี้ทางด้านโควิส เขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเขาจะทำการถ่วงเวลาบาร์ตเฮิร์สเอาไว้ให้เอง ซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเขานั้นจะเก่งกาจในเรื่องทักษะการต่อสู้ แต่เขาก็ไม่สามารถสู้บาร์ตเฮิร์สได้ จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วโควิสเขาก็เลยถูกบาร์ตเฮิร์สทำการปิด job จนตัวของเขานั้นก็ต้องตายในที่สุด ซึ่งทางด้านบาร์ตเฮิร์สเขารู้แล้วว่า ดี เอ็กซ์ ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในร่างของเพื่อนซี้ของเขา เขาจึงรีบนำร่างของเทสเวย์ออกมาจาก hub และพอเขาล้วงลงไปดูที่ด้านใน เขาก็พบว่า ดี เอ็กซ์ ถูกเก็บซ่อนเอาไว้จริงๆ ตามที่พระเอกพูดบอกเอาไว้ และหลังที่ช่างฝีมือกำลังช่วยรักษาบาดแผลกับพระเอก ส่วนทางด้านนอร่า เธอจึงคิดที่จะฉายเดี่ยวไปทำการปิดจ็อบบาร์ตเฮิร์สก่อนที่ตัวเขานั้นจะใช้มันทำการทำลายโลกนี้สิ้นซากแต่ทว่าหลังที่เธอใช้ sniper แอบทำการลอบยิงบาร์ตเฮิร์สจากทางระยะไกล เธอก็กลับพลาดท่าจึงทำให้บาร์ตเฮิร์สนั้นใช้โดรนสุดไฮเทคของเขาสั่งออกบินโจมตีเธอทันที และหลังที่พวกต่อต้านรู้ตำแหน่งของนอร่าแล้วพอพระเอกฟื้นตื่นขึ้นมาเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปช่วยนอร่าทันที และพอเขาเจอเธอก็ถึงคราวที่เขาจะขับรถเข้ามาช่วยพาเธอหนีบ้างแล้วแต่พอพวกเขาขับหนีมาได้สักพักกลับถูกผู้ช่วยสาวของบาร์ตเฮิร์ตใช้ปืนระเบิดยิงใส่รถของพวกเขาจนรถของพวกเขานั้นก็ลอยกลางอากาศแต่ทว่าพวกเขาก็ยังอึดถึกพอที่จะสามารถเดินหน้าลุกขึ้นมาสู้ต่อได้แล้วก็ถึงตาที่นอร่าเธอต้องโชว์ลีลาบู๊ต่อสู้กับผู้ช่วยสาวของบาร์ตเฮิร์ตบ้างแล้ว และหลังที่พวกเธอบู๊ต่อสู้กันได้อยู่สักพักในที่สุดนอร่าเธอก็เป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้พอเห็นแบบนี้ทางด้านบาร์ตเฮิร์สเขาก็เลยคิดที่รีบใช้ ดี เอ็กซ์ ทำการถล่มโลกนี้แหลกกระจุยโดยการรีบบินหนีขึ้นไปที่บนท้องฟ้าจึงทำให้พระเอกนั้นเขาไม่มีทางเลือกรีบขับมอเตอร์ไซค์บิดซิ่งรีบขึ้นไปที่บนภูเขาสูงพร้อมกับทำการขี่เหาะกระโดดขึ้นมาเกาะบนปีกเครื่องบินของบาร์ตเฮิร์สบอกเลยฉากนี้โหดจัดรัสเซียและเท่านั้นยังไม่พอพระเอกก็ยังทำลายเครื่องยนต์ใบพัดของเครื่องบินลำนี้และในขณะที่เขากำลังจะทำลาย ดี เอ็กซ์ ทิ้ง เขาก็กลับถูกบาร์ตเฮิร์สยิงเข้ากลางหัวจนเขาล้มลงนอนกับพื้นแต่ทว่าจู่ๆพระเอกเขาก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดบอกกับบาร์ตเฮิร์สว่านายไม่เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของฉันบ้างเลยห่วงฉันมันก็เคยเกิดอุบัติเหตุรถชนจนทำให้ตัวของฉันเองต้องใส่แผ่นเหล็กที่ด้านหลังศีรษะ และหลังจากนั้นสองเพื่อนซี้พวกเขาต่างก็บู๊ต่อสู้กันจนทำให้บาร์ตเฮิร์สต้องตัดสินใจกระหน่ำยิงใส่พระเอกแบบไม่ยั้งแต่ทางด้านพระเอกเขาก็สามารถใช้ดาบซามูไรของเขาฟันลูกกระสุนทุกลูกที่บาร์ตเฮิร์สยิงมาด้วยความคล่องแคล่วและก็รวดเร็วและในขณะที่เครื่องบินลำนี้กำลังจะตก บาร์ตเฮิร์สเขาก็เลยพูดบอกกับพระเอกว่าแกไม่สามารถช่วยโลกใบนี้เอาไว้ได้แล้วพร้อมกับใช้ดาบของพระเอกนั้นฟันไปที่สายรัดของเครื่อง ดี เอ็กซ์ จนมันลอยล่วงลงไปจากเครื่องบินลำนี้พอเห็นแบบนี้พระเอกก็เลยไม่มีทางเลือกต้องรีบกระโดดตาม ดี เอ็กซ์ มา ซึ่งทางด้านบาร์ตเฮิร์สเขาก็ไม่ยอมน้อยหน้ารีบกระโดดมาต่อสู้กับพระเอกกลางอากาศต่อแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถจัดการปิดจ็อบพร้อมกับทำการหยุดการทำงานของ ดี เอ็กซ์ ได้ทันเวลาก่อนที่ตัวเขานั้นจะร่วงหล่นลงไปที่กลางทะเลไปพร้อมกับ ดี เอ็กซ์ และตายในที่สุด ส่วนทางด้านของนอร่าหลังจากการต่อสู้ตอนนี้เธอก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเธอจึงตัดสินใจที่ทำการระเบิดสถานที่ลับของบาร์ตเฮิร์ตจนตายไปพร้อมกับเธอแต่ทว่าหลังจากการตายการเริ่มต้นใหม่ของพวกเขามันก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งทั้งนอร่าและชายที่เธอรักส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้เกิดใหม่และโตกลายเป็นเด็กหนุ่มอินโดนีเซียที่ยังคงมีทักษะการต่อสู้เรื่องดาบที่เก่งกาจเหนือใครแถมเทสเวย์ในร่างของเด็กหนุ่มคนนี้เขาก็ยังสามารถจดจำเรื่องราวทั้งหมดในอดีตของเขาได้แบบไม่ต้องทำการปลดล็อกเหมือนกับพระเอกแต่อย่างใด และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ